มาดูกรณีปัญหาในเรื่องของโดรนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าในตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไป ผู้ที่มีโดรนที่ถูกต้องมีลักษณะการขึ้นทะเบียนถูกต้องก็สามารถที่จะเริ่มใช้ในทางการเกษตรได้ แต่ว่าเงื่อนไขนะครับ เราจะต้องมี โดรนที่ถูกต้องทั้งหมด และก็บินในตลอดช่วงกลางวันเท่านั้น เราจะไม่ทำการบินในช่วงกลางคืนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยกันแก้ปัญหาได้ เพราะว่านี่มันเป็นความมั่นคงของชาติ และก็ได้รับการผ่อนผันเรียบร้อยแล้ว เรามาดูประเด็นในเรื่องของดินฟ้าอากาศครับ ก็ต้องนำเรียนว่าตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ภาวะอากาศหรือฝนในภาคตะวันออกเราก็เริ่มที่จะมีการตกกระจัดกระจายหลังจากที่ขาดทิ้งช่วงมาเกือบสิบวัน ภาวะเช่นนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาติก็จะมีฝนตกและ พอไปถึงในช่วงสัปดาห์ที่สามคือสิงหาคมไปตลอดจนถึงเดือนตุลาคมก็จะมีปริมาณฝนอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นช่วงที่เราคงจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่าขณะนี้เนี่ยประกาศเตือนในเรื่องของการระบาดของโรคราใบติดของทุเรียนคือลักษณะราใบติดนั้นเนี่ยขณะนี้เริ่มมีการระบาดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่มาตรการในการป้องกันกำจัด คือท่านต้องสำรวจพบเล็กน้อยให้รีบตัดออกไปทำลายซะ เพราะมันเป็นตัวจุดสำคัญที่จะทำให้เกิดการระบาดรุนแรงขึ้น ส่วนในด้านของการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดนะครับ เราก็จะมีเริ่มต้นจากสารเคมีพื้นฐานในตระกูล copper oxychloride หรือจะเป็น copper ตัวใหม่ล่าสุดซึ่งค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพและคุมได้หลายเชื้อรวมถึงการอัตราการละลายได้ดีก็จะเป็น copper oxychloride บวก copper hydroxide คือคุมได้ทั้ง เชื้อราคุมทั้งจุดสลาย คุมทั้งเชื้อแบคทีเรีย ก็สอบถามได้นะครับที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาอันนี้เป็นการป้องกันด้วยและก็ควบคุมด้วย ส่วนถ้าในกรณีที่มีการระบาดแล้วเราก็ต้องใช้ยาเฉพาะเจาะจงที่จะไปพ่นทำการควบคุมเชื้อเหล่านี้ นั่นก็คือในกลุ่มของเชื้อราใบติดนะครับ เป็นในกลุ่มของเชื้อไลซอกโทเนียนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นผมเรียนอย่างนี้ว่าท่านสามารถที่จะสอบถามจากร้านได้ว่าท่านต้องการยาประเภทสัมผัสหรือควบคุมได้ยาวนาน แต่ประเด็นหลักนั้นอยากจะฝากไว้เป็นหลักสำคัญนะครับว่าในกรณีของการควบคุมนั้นเนี่ยถ้าเรา ปล่อยให้มีการระบาดกระจาย มันจะทำให้การควบคุมยากและไม่ ควบคุมว่าได้ผลตรงปริมาณที่ฝนนั้นตกหนัก กรณีของการควบคุมถ้าเราเริ่มพบการระบาดเราตัดเอาส่วนที่เป็นโรคไปทำลายไปเผาทำลาย หรือเราพ่นทำการควบคุมด้วยสารเคมีทันที เราก็จะหยุดการระบาดได้ในระดับที่รวดเร็ว อีกแนวทางหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มของยาเชื้อนะครับกรณีที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดและก็ควบคุมเชื้อราได้หลายชนิดเราก็มีลามิน่าลามิน่าเป็นผลิตภัณฑ์ของเชื้อราที่เป็นประโยชน์บาซิลัสซับทิลิส ในส่วนของบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด คุมได้ทั้งเชื้อราและก็ทั้งแบคทีเรียและก็พ่นได้ทั้งใบและ ในส่วนของภายในทรงพุ่มอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแนะนำเพราะในสภาวะที่ฝนตกชุกสารเคมีบางครั้งถ้าเราจะใช้เราอาจจะต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพช่วยในการ ทำให้สารกำจัดเชื้อรานั้นเกาะติดจับติดหรือแผ่กระจาย แต่ถ้าเป็นในลักษณะฝนตกชุกเราใช้ยาเชื้อลามิน่าเราก็สามารถที่จะเห็นภาพครับว่าในสภาพที่เชื้อรา ที่เป็นโทษกับพืชกับทุเรียนในกลุ่มของเชื้อราใบติดเนี่ย จุลินทรีย์เหล่านี้เขาก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นี่เป็นประเด็นที่อยากจะ นำเรียนไว้ในช่วงนี้ซึ่งเริ่มมีการระบาดของโรคราใบติดของทุเรียนส่วนในด้านของการเตรียมการนะครับเกี่ยวกับฝนที่จะตกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม ตรงนี้จะตกหนักเพราะเป็นปีที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์แล้วผมเรียนว่าเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการวางระบบระบายน้ำถ้าเราวางระบบระบายน้ำได้ดีคือกันน้ำจากสวนด้านข้างเข้ามาภายใน นะครับนำน้ำออกจากโคนต้นไปสู่ร่องแปลงจากร่องแปลงไปร่องสวนและลงที่ต่ำตรงนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราป้องกันและเราก็จะทำให้การเจริญเติบโตของ พืชโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ในภาวะปกติ ส่วนกรณีเหตุผลของการเจริญเติบโตทางใบ มีเรื่องราวที่ผมเองได้ นำเรียนไปแล้วว่า กรณีของคำถามที่ถามว่าทำไมที่สวนน่ะดูแลอย่างดีพ่นปัจจัยทุกอย่างทำงานอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้อาหารอย่างมากแต่ในทางกลับกันพอถึงเวลาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมีผลผลิต เปรียบเทียบกับแปลงอื่นคือแปลงข้างเคียงหรือแปลงที่เราคนรู้จักซึ่งเขาก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่คือดูแลนะครับแต่ว่าไม่ได้เหมือนกับเรา ทำไมเขาจึงมีผลผลิตที่ดีมีเก็บเกี่ยวทุกปีไม่มีความแปรปรวน นั่นคือคำตอบในเช้าวันนี้และในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับเป็นสาระความรู้เข้าใจในหลักการสมดุลของการเจริญเติบโตของพืชมีตั้งแต่ดินตั้งแต่รากแล้วก็รากกับใบ ในส่วนของดอกกับใบและยังมีใบกับผลติดตามกันต่อครับในเสาร์และวันอาทิตย์ ส่วนประเด็นสำคัญนะครับจากกรณีการกลับย้ายถิ่นของแรงงานในด้านภาคของการเกษตรก็เรียกว่าเป็นแสนแสนคนทีเดียว ดังนั้นในกลุ่มของชาวสวนเราในเวลานี้เนี่ยก็จะเจอปัญหาในด้านของการขาดแคลนแรงงาน อย่างไรก็ตามครับในช่วงนี้เราก็คงต้องประคองดูแล ในเรื่องของสวนของเราไปก่อน ก็คาดว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย ความ ลำบากการไม่มี แรงงานการอดอยากในเรื่องของอาหารการเป็นอยู่ก็จะบีบบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าคงจะมีการย้ายถิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของทางรัฐหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ยังไม่มีการคืบหน้านะครับกับการย้ายหรือการเปลี่ยนย้ายแรงงานจากเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างเช่นทางลาวหรือทางกัมพูชา เรื่องนี้ต้องติดตามข้อมูลและข่าวสารกันต่อไปหากมีอะไรคืบหน้าก็จะนำมาเรียนให้ทราบ เพื่อเตรียมการวางแผนในการจัดการสวนกันต่อไปช่วงนี้เราคงจะต้องใช้ในระบบธรรมชาติกันไปก่อน ถ้าสวนใดมีแรงงานเองก็คงไม่มีปัญหาเดือดร้อนอะไรครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็จะเป็นประเด็นการตอบคำถามและข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับประเด็นคำถามเราย้อนกลับไปครับว่าท่านได้มีการศึกษาทดลอง และก็สังเกตจากกรณีสวนตัวเองเนี่ยได้มีการดูแลใส่ปุ๋ยให้น้ำพ่นปัจจัยอย่างดีแต่ในทางกลับกัน กลับได้รับผลตอบแทนหรือผลผลิตที่ไม่ดีเท่ากับสวนของสวนข้างเคียงหรือสวนที่ท่านได้กำหนดไว้เป็นสวนเปรียบเทียบก็คือ เขาก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเท่าไหร่พ่นปัจจัยก็ไม่ได้พ่นหลายอย่างการพ่นปัจจัยบำรุงก็เป็นปัจจัยตามปกติ การดูแลก็ไม่ค่อยได้ละเอียดเท่าแต่ทำไม คำถามตัวนี้น่าสนใจครับทำไมเขาได้ผลผลิตทุกปีแล้วก็ผลผลิตนั้นก็เป็นผลผลิตที่สม่ำเสมอซึ่งแตกต่างจากเราปีนู้นร้อนแล้งปีนี้ปรากฏว่าดอกไม่มาฝนตกชุกพอมาถึงปีถัดมาปรากฏว่าผลผลิตไม่มีคุณภาพ ทั้งหมดก็จะมีคำตอบซึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นสาระความรู้ซึ่งอาจจะไม่มีในตำราแต่ว่าผมเองนั้นหาคำตอบให้ว่าเพราะสาเหตุอะไรหรือเพราะปัจจัยอะไรมันจึงเป็นความแตกต่างตรงนี้วันนี้เรามาเริ่มต้นจากหลักของการสร้างสมดุลใน หลักการที่หนึ่ง หรือความสมดุลที่หนึ่งก็คือความสมดุลในระหว่างดิน รากของทุเรียน พี่นัสกรครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจครับว่าในดินนั้นก็จะเป็นส่วนประกอบของหินแร่ธาตุ มีน้ำมีอากาศมีหินแร่ธาตุและก็อินทรีย์วัตถุ ตัวอินทรีย์วัตถุในปัจจุบันเนี่ยเรามีต่ำมากบางสวนอยู่แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ถ้าเราได้สัก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีตัวอินทรีย์วัตถุเป็นตัวเก็บความชื้นตัวเติมอากาศตัวสร้างจุลินทรีย์ตัวทำให้อากาศถ่ายเททำให้น้ำระบายดีอันนั้นก็เป็นหลักการที่เราพอจะทราบอยู่ ในส่วนของหลักวันนี้ผมจะคุยในประเด็นอีกตัวที่เป็นหลักสำคัญก็คือน้ำ กับอากาศในหลักการนั้นน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือความโปร่งความโล่งนะครับพอฝนตกถ้ามันถ่ายเทได้ดีก็จะมีน้ำก็จะไหลลงไปด้านล่างก็จะดึงอากาศลงมานั่นคือ หลักสำคัญของดินเพราะในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าดินที่เอามาถมแล้วปลูกต้นไม้ปลูกไม้ผลไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นทุเรียนสุดท้าย ต้นก็หยุดการเจริญเติบโตใบแกลนใบกล้านใบเหลือง เหตุก็คือดินเกิดการอัดแน่นไม่มีอากาศนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าในส่วนของความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าไม่มีน้ำไม่มีอากาศรากก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ในความเข้าใจของเราชาวสวนเนี่ยเราคิดว่ารากเป็นตัวพุ่งออกไปเองไปหากิน หมายความว่ารากสร้างรากขึ้นมาแล้วก็แทงออกไปไปหา อากาศไปหาน้ำไปหาธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจริงๆก็อาจจะใช่แต่ เราก็ต้องเข้าใจต่อนะครับว่า รากที่ใช้พลังงานในการเดินทางออกไปสร้างเนื้อเยื่อเจริญเติบโตออกไปนั้นเป็นพลังงานที่มาจากใบใบเป็นส่วนของกระบวนการสังเคราะห์แสงผลิตเป็นแป้งเป็นน้ำตาลหลังจากนั้นก็ผ่านกระบวนการหายใจคายน้ำเป็นพลังงานแล้วก็ย้ายจากใบลงมากิ่งจากกิ่งสู่ลำต้นจากลำต้นสู่รากและไปสู่ปลายราก ดังนั้นพลังงานตรงนี้จึงต้องย้อนกลับมาที่ปลายรากเพื่อเป็นฐานพลังงาน ในส่วนต่อมาจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน จุลินทรีย์เหล่านั้นเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ เขาจะอาศัยอยู่ร่วมกันระหว่างรากหรือหมวกรากกับจุลินทรีย์ คืออธิบายอย่างนี้ว่า เมื่อพลังงานจากใบมาจนถึงหมวกรากเขาก็จะปล่อยสารพลังงานให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินก็ทำหน้าที่ไปดึงเอาธาตุอาหารจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมหรือกำมะถันหรืออะไรก็แล้วแต่ นำมาให้ราก เป็นการทดแทนชดเชยอยู่ร่วมกันอย่างมี ประสิทธิภาพ สรุปนะครับ จุลินทรีย์นำอาหารมาให้รากรากปล่อยสารอาหารให้จุลินทรีย์อาศัยอยู่ ความชื้นและอากาศ ที่เกิดจากอินทรีย์วัตถุเป็นตัวทำให้ทั้งสองตัวอยู่กันอย่างสมดุล นี่คือหลักการสำคัญที่เราต้องทำเข้าใจเป็นหลักพื้นฐานแต่บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเราใส่ปัจจัยลงไปปั๊บรากมันต้องพุ่งออกมาหากิน อันนั้นก็อาจจะใช่ครับแต่ว่าจริงๆมันต้องใช้พลังงาน จากใบมาที่ราก และรากก็จะใช้จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ย มาต่อเชื่อมกัน อันนี้คือ การเจริญเติบโตและ การทำหน้าที่ร่วมกันแต่สิ่งที่กำลังจะอธิบายต่อจากนี้ไปก็คือ ความสมดุล ในกรณีการเจริญเติบโตถ้าน้ำมาก เช่นหน้าฝนรากก็ไม่ทำงาน เพราะอะไรเพราะน้ำไปแทนที่อากาศ ในขณะเดียวกันถ้าไปถึงช่วงฤดูร้อนฤดูแล้ง อัตราการสูญเสียของน้ำมากน้ำในดินมีน้อย นะครับเมื่อน้ำในดินมีน้อย อากาศก็จะลงไปในแทนที่มาก แต่ ความชื้นหรือจุลินทรีย์และการทำงานร่วมกันของหมวกรากก็จะเสียหายก็เกิดสภาวะความเครียด เมื่อเกิดสภาวะความเครียดก็จะมีการสั่งการให้เกิดการเตรียมการขยายพันธุ์ก็คือการออกดอก ในสภาวะตรงนั้นเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบสำคัญก็คือ ในช่วงของรอยต่อเมื่อเกิดมีคำสั่งแล้วมันก็จะมีตัว แคลเซียมที่อยู่ในดินทำหน้าที่กับไนโตรเจนในอากาศในดิน เกิดขึ้นที่หมวกรากแล้วก็สร้างฮอร์โมนไซโตไคนินตามคำสั่งให้เกิดการออกดอก ทีนี้เรา เข้าใจในหลักทฤษฎีหรือหลักวิชาการทั้งหมดแล้วนะผมก็พูดเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆทีนี้มาถึงขั้นตอนตรงนี้แหละครับว่า ในเรื่องของระยะเวลาการเจริญเติบโตของทุเรียนเนี่ยมันก็เป็นระยะใบ นะครับระยะส่งเสริมการออกดอกในระยะใบเนี่ยเราจะสังเกตว่าเมื่อใดก็ตามฝนตกมีความชื้นสูงฝนตกไม่มาก แล้วก็มีแสงแดดที่เข้มมีความยาวนานคำว่ายาวนานเกินสิบสองชั่วโมงก็คือหกโมงเช้าสว่างหกโมงเย็นสว่าง นั่นก็คือการเจริญเติบโต ในระดับตรงนี้ครับ พืชก็จะเจริญเติบโตเป็นปกติสร้างใบขึ้นมา เพื่อเตรียมความพร้อม แต่ถ้าในขณะเดียวกันฝนตกฟ้าปิดแสงแดดไม่มี ดินมีความแฉะมีความน้ำมาก ทุเรียนก็จะหยุดพัก หยุดการเจริญเติบโต ในช่วงที่เขาหยุดการเจริญเติบโตเขาก็อาศัยพลังงานที่มีอยู่นี่แหละครับที่เก็บไว้ในต้นเก็บไว้ในกิ่งเนี่ยเก็บไว้ตามใบตามเปลือกเนี่ยเอามาใช้ไประยะหนึ่งและพอมีอากาศเอื้ออำนวยเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ดังนั้นเราจึงจะพบเห็นว่าในระยะของเอ่อ สิ่งแวดล้อมไม่เอื้อ ทุเรียนจะไม่แตกใบอ่อน แต่เมื่อใดก็ตามที่อากาศมันเอื้อ เขาก็จะแตกใบอ่อน แตกใบอ่อนจนกระทั่งไปถึงจุดจุดหนึ่ง จุดนั้นก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำลง น้ำในดินน้อยลง เกิดสภาวะความเครียด ในด้านของอุณหภูมิอาจจะมีความหนาวเย็นมาก็เป็นส่วนหนึ่งครับ เป็นตัวช่วย หรือกระแสลมที่พัดให้เกิดการสูญเสีย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราพอจะอธิบายให้เห็นภาพดังนี้ว่า ในช่วงของการที่พืชได้รับผลกระทบ นั่นหมายความว่าอัตราการระเหยของน้ำ ที่พื้นดิน ที่ราก จะสูงขึ้นมา จาก หนึ่ง ลิตรต่อตารางเมตรเป็น สอง ลิตรเป็น สาม ลิตรต่อตารางเมตรไปถึง สี่ ลิตรคือสูงสุด น้ำระเหยขึ้นไปรากก็จะได้รับความรู้สึกมีความเครียด ดังนั้นในส่วนของกรณีในจังหวะ ถ้า เรามานึก เหตุการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะออกดอกนั่นเอง แต่การออกดอกในตรงนี้มันจะไปเข้าสู่หลักสมดุลที่สองคือปริมาณดอกมากหรือน้อยกับใบเดี๋ยวไปฟังอีกขั้นตอนหนึ่งแต่วันนี้ผมกำลังอธิบายว่าแล้วถ้าในกรณีสวนที่เราเก็บวัชพืชไว้ กรณีของการทำโคนให้ปกคลุมด้วยวัชพืชด้วยเศษรากอินทรีย์วัตถุ ตรงนี้ จะเป็นตัวปกป้องหรือสร้างสมดุลในระหว่างรากกับผิวดิน คือถ้าไม่ไม่หนาแน่นเกินไปนะครับเราจะไม่พูดถึงขนาดไปทับถมอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติมีวัชพืชบ้างมีซากเศษอินทรีย์วัตถุบ้างมันก็จะเกิดการสมดุล เมื่อเกิดการสมดุลเขาก็จะเป็นตัวช่วย ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ ไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดี ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอ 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 สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับแต่ก็ต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในลักษณะของความสมดุลตรงนี้ มันจะต้องมีลักษณะของอากาศที่ถ่ายเทความหนาแน่นของวัชพืชหรือของสิ่งที่เราเอามา เกิดขึ้นในซากอินทรีย์วัตถุไม่มากเกินไปอากาศถ่ายเทได้น้ำซึมได้อากาศระเหยขึ้นได้ตรงนี้จึงจะเป็นลักษณะของจุดสมดุล ก็จะทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตไปตามภาวะปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนี่คือหลัก ดังนั้น เราจึงจะพบว่าสวนที่มีความ รกนิดหน่อย คุณภาพใบจะดีกว่าสวนที่มีความโปร่งโล่งเตียนเหมือนกับทำสวน แบบ ในยุคปัจจุบันนะครับโคนเตียนทั้งหมดเลย กลายเป็นว่า สวยงามแต่พอถึงช่วงจริงๆมันกลับกลายเป็นเรื่องของ ความเสียหายอันเกิดที่ใบที่ดอกและที่ผล ผมให้เหตุผลตรงนี้ว่าถ้าในกรณีตรงนี้ ครั้นพอมาถึงช่วงรอยต่อ รอยต่อระหว่างกรณีของ อากาศที่จะเปลี่ยนจาก ใบที่พร้อมไปสู่การออกดอก ในลักษณะตรงนี้นี่นะครับ อัตราการสูญเสียของน้ำในดินก็จะน้อยกว่ากรณีอัตราการสูญเสียของดินที่มีความโล่งโปร่งที่เราคาดโคนออก ในกรณีการคาดโคนออกนั้นจะมีอัตราการสูญเสียน้ำมากดังนั้นเมื่อสูญเสียน้ำมากก็อาจจะมีลักษณะของการ เปลี่ยนแปลงคือ สร้างความเครียดเร็ว เมื่อสร้างความเครียดเร็วโอกาสของการออกดอกก็จะมีเร็วขึ้น ถ้าใบเขาพร้อม แต่ในขณะเดียวกันถ้าใบไม่พร้อม เขาก็จะต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่ จากการที่ รอระยะเวลาการออกดอกหรือการขยายพันธุ์ก็กลายเป็นการสร้างใบใหม่หนึ่งรอบดังนั้นเราจึงพยายามย้ำนะตลอดมาว่าการเปิดโคนคาดโคนการทำโคนให้โปร่งไม่ใช่เป็นการทำให้ออกดอกอาจจะเป็นเรื่องของการให้แตกใบอ่อนถ้าเวลานั้น มันเป็นเวลาที่พืชเขาอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับ เราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้า สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ